เจอแท็กซี่อยู่คันพี่หน้าตาไม่ค่อยรับแขกเหมือนกันนะมันขับจอดดูบุหรีดนะ้วยผมบอกพี่ขับแท็กซี่อย่าดูบุหรีนะครับพี่เดี๋ยวตำรวจเขาจับเมา,เาแล้วก็ทิ้งบุหรีห่ถามไปไหนผมก็บอกผมจะไปบางบัวทองบ้านอยู่บางบัวทองเขาบอกโอเคขึ้นรถขึ้นรถเสร็จผมก็ง่วงผมก็เผลอหลับสัดพักเลยมันปุกเฮ้ยถึงแล้วผมก็เฮ้ยทำไมคนมันเยอะจังนะที่ไหนอะพี่มันบอกมาบุญครองบอกเฮ้ย บ้านอยู่บางบัวทองมาไม่บาบุญคองเนี่ยไม่ใช่เขาบอกอา้าวไม่รู้นี่วกูฟังผิดเอางี้แล้วกันพี่กะเที่ยงเขัาไปแล้วเดี๋ยวจะไปสำเพ็งหน่อยพี่ไปสำเพ็งแล้วกันผมจะไปซื้อของนั่งรถปิดต่อเอกมากดมิเตอร์ต่อ,อลาตื่นม,มาเสร็จมากกะปุกเฮ้ถึงแล้วเฮ้ยทำไมมันเงียบจังวะสำเพง็งนี่ที่ไหนอะ่ะมันบอกอา้าวกูค,คิดว่ามึงให้มาส่งซอยหมอเหลงบอกไม่ใช่พี่มึงยังไงมึงจะโกง,งมิเตอร์กูหรือเปล่ามันบอกอา้าวพูดอย่างงี้อยากมีเรื่องเหรอ ลงจากรถเลยพี่ก็มีเรื่องกันจะต่อยกันคนมาห้ามผมบอกอะงี้กันไปโงพักกับกูกูจะแจ้งความมึงโกงแท็กซี่กูมันบอกไม่ว่างช่วงนี้กูต้องไปส่งรถอ,อุดมสุขโอเคอุดมสุขไปก็ได้เดี๋ยวเจอสอนอแถวนั้นแจ้งความมึงจริงเอาเบอร์โทรศัพท์มึงมาผมก็จดเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวไปเจอกันสอนอพักขนงสัตพับหนึ่งผมก็นั่งแท็กซี่ขคันไปต่างคนต่างไปผมไปรอมันสองชั่วโมงกว่าเกือบห้าโมงเย็นนะพี่ผมก็ ไอ้นี่ต้องโกงกูแน่ผมก็โทรสาไปหามันเฮ้ย hey! มึงคิดจะหนีกูเหรอนี่กูมารอมึงสอนอพักขนงนี่สองชั่วโมงกว่ามันบอกอ้าวขอโทษกูได้ยินว่สอนอสำโรง